มีกล้องมือถือแต่รู้สึกว่าจับแล้วมันไม่ถนัดเลยอะอยากเปลี่ยนให้มันดูโปรขึ้นทำไงเดีย โอ้โห จัดไป และนี่ก็คือ Ulanzi cg01 ครับผม ตัวนี้ก็เป็น grip ด้ามจับของทาง Ulanzi นะครับ รุ่น cg01 ตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้กับโทรศัพท์นะครับ สมาร์ทโฟน ซึ่งเรานะครับสามารถจับถือมันได้เหมือนกับเป็นกล้องตัวหนึ่งเลย และที่สำคัญนะครับ เวลาเซลฟี่มีกระจกให้ด้วย ใครที่กังวลอยากจะเอาไปใส่กับขาตั้งกล้องนะครับ ที่ตูดมันมีรูให้ใส่ขาตั้งกล้องด้วย และใครที่กังวลเรื่องแบตจะหมดนะครับ ในนี้ใส่สายชาร์จได้ครับ ถ่ายวิดีโอแล้วหน้าหมองนะ หน้าดูไม่ bright เลยนะ เปิดไฟช่วยเลยครับ มีกระจกเซลฟี่ด้วยที่สำคัญ ถ่ายคลิปคอนเทนต์ได้เลยอะและใครที่ต้องการอยากจะถ่ายระยะไกลนะครับ มันมีรีโมทจิ๋วให้ว่ะ ซึ่งรีโมทจิ๋วตัวนี้ใช้ Type C ในการชาร์จครับ เวลาใช้ให้เรากดค้างครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ไฟแบบนี้ เราก็เชื่อมบลูทูธไปได้เลย ตัวบลูทูธเขาก็จะชื่อว่า Ulanzi เลย เดี๋ยวลองกดจากปุ่มนี้ให้ดูนะครับ โคตรเจ๋ง เวลาไปถ่ายท่องเที่ยวนะครับ เราพกตัวนี้ไปด้วยนะ ถ่ายระยะไกลได้ครับ ไอ้เจ้ารีโมทเนี่ย โอ้ชอบมาก เวลาใช้เสร็จก็ มันเป็นแม่เหล็กครับ เก็บได้ง่ายมากๆ ใครที่กลัวโทรศัพท์เป็นรอยนะครับ เขามียางกันรอยให้นะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลย และนี่ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดนะครับของเจ้า Ulanzi cg01 แล้วครับ โดยส่วนตัวนะครับ จากที่ผมลองใช้งานเจ้าตัว grip จับไอ้เจ้าตัว Ulanzi ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมพกพาไปด้วยมากที่สุดจริงๆนะครับ เพราะว่าขนาดมันเล็กครับ แล้วก็ฟังก์ชันมันเยอะมากๆเลย คือเวลาที่ผมอยากจะถ่ายวิดีโอที่เป็น vlog นะครับ ผมก็สามารถต่อไฟแยกนิดนึงได้ เพราะว่าเจ้าตัวของกล้องโทรศัพท์เองเนี่ยไม่สามารถถ่ายวิดีโอในที่มืดได้มากนะครับ ผมก็จะพกไฟเล็กๆอย่างเงี้ยไปตัวหนึ่งนะครับ ไอ้เจ้านี่ตัวหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้เวลาผมไปถ่าย vlog ท่องเที่ยวหรือว่าไปถ่ายสถานที่ที่มันค่อนข้างแบบซีเรียสนิดนึงไม่สามารถเอากล้องใหญ่เข้าไปได้อะไรเงี้ย ผมก็จะเอาเจ้าพวกอย่างเงี้ยไปนะครับ หรือว่าถ้าทุกคนไม่ซีเรียสนะครับ ก็ใช้มันตั้งกล้องอยู่ที่ห้องก็ได้ฮะ เพราะว่าเขามีตัวสกรูสำหรับใส่กับขาตั้งอะไรเงี้ย เนี่ยเราก็ใช้ตั้งได้ และนอกจากตัว ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับเขามีตัว cg02 ออกมาใหม่ด้วยนะครับ โดยตัวข้างหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี ติดมาให้เลย ตัวนั้นเนี่ยคือผมแนะนำให้ทุกคนไปซื้อเลยนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยข้อเสียของมันไม่ใช่ข้อเสีย มันเป็นข้อสังเกตที่แบบว่าเราต้องพกไฟแยกไปด้วยหนึ่งตัวใช่ไหม แต่ถ้าเกิดใช้ตัวนั้นนะครับ ก็คือมีไฟติดในตัวเลย แล้วก็พกโทรศัพท์หนึ่งเครื่องกับตัว grip อันนี้หนึ่งอัน อาจจะมีขาตั้งเล็กๆ แบบนี้สักอันหนึ่งเราก็สามารถถือถ่าย vlog ตัวเองได้เลยนะครับ และถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ผ่านช่องทางของ Shopee แล้วก็ Lazada ครับ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านเพจ Ulanzi Thailand หรือว่า Zeta Shop Online ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ และถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะมี gadget อะไรมารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ